นะผมเก็บปลายผ้าของแต่ละอันจะไม่เหมือนกันนะครับปลาย
ไม่เกี่ยว
นะ ไม่เกี่ยวคือเราทำให้ผ้ามันตรง ครับ นี่เราจะมาเริ่มนี่นะครับเริ่มมุม ที่แรกเลยนะครับ เริ่มจากมุมแล้วก็มานี่นะครับที่สี่ใช่ไหมฮะ สี่นะครับแล้วก็ล็อก สี่ นะครับพอสี่แล้ว นะครับตรงนี้ก็ สองนะครับนะสองนิ้วสองนิ้วทบนะครับเห็นไหมสองนิ้วทบแล้วเราก็เอาเข็มหมุดเนี่ยล็อกนะครับตัวถัดไปนะครับติดกันเลยนะครับเห็นไหมติดกันกับตัวแรกแล้วก็มา สี่ครับ สี่แล้วก็ทบกลับเท่าไหร่ครับ
สอง
สองแต่เราไม่ล็อกตรงนี้ใช่ไหมฮะ
อ่าล็อกตรงคู่กัน
ครับ นี่ก็เหมือนกันครับ สี่ ทบมา สอง นะครับ แล้วก็ไป สี่ ทบมา สอง ตรงนี้ก็ มุมไม่ใส่นะครับ มุมเดี๋ยวเราไปล็อกตรงนี้เอา ยังไม่เสร็จนะครับนะตรงนี้ครับเราก็จะ แหวกออกแล้วก็ดันไปตรงๆนะครับ
อืม
อันนี้ไปเลย
คนละลายเลยนะ
อันนี้ก็จะไปแค่นี้ก็ได้นะครับแค่นี้ก็ได้แต่ถ้าเกิดเราจะเพิ่มให้สวยขึ้นนะครับเราเอามือซ้ายนะครับเข้าไปไว้ข้างในเราก็จะพับนะครับพับกีบช่องละหนึ่งนิ้ว
สอง
สอง
สาม
สาม สี่
สี่
ห้าหกให้อยู่กึ่งกลางนะครับและกีบเป็นไงครับให้เสมอกันนะครับ
ห้า หก หก
นะกีบให้เสมอนะครับ ดันข้างในครับทิ่มออกนะครับแล้วก็ ดันไปตรงๆนะครับ
อืม
หนึ่ง สอง สามสี่ ห้าหก นะครับแล้วตรงนี้เราก็พับเห็นไหมครับนะก็จะเป็นกีบอย่างนี้ นะ พับให้ตรงนะครับนะดูให้ตรงหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นะฮะเริ่มยากขึ้นนะ
น้องเขาถ่ายเงี้ยก็จะจับได้เลยนะ
เรียนไปไม่ได้ใช้ก็ลืม
ต้องต้องทำบ่อยๆต้องทำบ่อยๆครับ
ใช่
ทำบ่อยๆเดี๋ยวมันจะเกิดความชำนาญเกิดความสวยงามขึ้นมาเอง นะครับ อ่ะ
สี
ถ้าถ้าสม